สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สภาพสวยมากครับมีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ ผานหน้าตาช้างนะครับผานหลังก็ตาช้างเหมือนกันนะครับนะรถจดทะเบียนปีหกสิบไมล์สามร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ครับสวยมากครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ ครับท่านใดมาไม่ได้ก็โอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินส่วนที่เหลือก็ได้ครับทะเบียนพร้อมครับรถปีหกสิบไมล์สามร้อยกว่าชั่วโมงนี้ครับคันนี้ครับ ยางสวยครับสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย นิ่มมากครับ รถสวยๆอย่างนี้ก็ไป สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับคันนี้ครับท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ครับรถสภาพสวยเลย รถปีหกสิบครับไมล์สามร้อยกว่าชั่วโมงครับคันนี้ครับ รถสองปีกว่าๆครับ โอเคทริปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ